มากินข้าวแลงกันครับผมพี่น้องครับผม เป็นจั่งใดน้อพี่น้องพากันได้หยังกินแลงน้อเนาะครับ มื้อนี้ <laughs> มื้อที่ 2 แล้วสำหรับการกินเจเนาะพี่น้องเนาะ ก็อาหารก็มีบ่หลายพี่น้อง ก็สิส่วนมาก อันนี้ก็สิเป็นองค์ประกอบของคล้ายๆ หมูทอดกรอบอะนะ แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่น เป็นชื่อ คือชื่อไว้ซื่อๆ ที่จริงแล้วก็สิเป็นเห็ด เป็นพวกที่บ่ได้ผิดนะครับ ผิดกฎผิดระเบียบ <laughs> ของเขาเจ้ามานะครับ ข้าวก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับ เห็ด ข้าวเห็ดญี่ปุ่นนะครับ ผัดพริกว่าซั่นนะพี่น้อง ก็กินมาสองมื้อแล้ว ก็ถือว่าแซ่บพี่น้องเนาะนะครับ นมก็ต้องเป็นเจ น้ำบ่เจนะครับ น้ำอันใดก็ได้นะครับ ข้าวเหนียวเฮาก็ได้พี่น้องนะ มีข้าวเหนียวกินกับทอดหมู <laughs> แต่ที่จริงแล้วอยู่นี่บ่แม่นหมูครับ ก็สิเป็น ผมใช้คำบ่ถูก สิเป็นเห็ดกับอันใดหนึ่งนี่แหละที่นะครับ แต่ว่าในเซเว่นมีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็กินไปตามนั่นแหละ มีคนถามมาหลายว่า เออ เราเป็นหยังต้องมาบังคับเจ้าของนะครับ ที่จริงแล้วบ่แม่นการบังคับพี่น้อง ผมคิดว่ามันอาจสิดีต่อร่างกายเฮานะครับ แนวผมคิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือใน 365 มื้อ เฮาก็ทุกอย่างนะครับ คือการใช้ชีวิตประจำวัน มีหยังเฮาก็กินไปนะครับ พริกเขีย เกียปลาร้านะครับ ปูปลาหน้าเหนียว มื้อใดไปร้องไปรำมาก็สิมีลาบงัวซอยแซ่ซอยนั่นแน่นะครับ เป็นธรรมดานะครับ ก็เป็นอาหารประจำวันของมนุษย์ทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าภายใน 8-9 มื้อนี่เฮามานะครับลดในเรื่องหมู่นั้นนะครับ ถือว่าน้อยนะพี่น้อง เข้าพรรษายัง 3 เดือนนะครับ 90 มื้อ แต่ว่าอันนี้แค่ 9 มื้อนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮาบ่กินสัตว์ บ่กินสิ่งที่มันผิดกฎต่างๆ บ่ว่าสิเป็นนะครับ เหล้ายาปลาปิ้ง ผมคิดว่าเราทำด้วยใจนะครับ หลักการอิหยังก็บ่ได้มีมากมายเหมือนเขาเจ้าเฮ็ด แต่ว่ารู้ว่าเฮ็ดมา 7 ปี มันคือการให้รางวัลร่างกายเรานะครับ ภายใน 365 มื้อเนี่ย เฮามื้อกินเหล้าแน่ มื้อกินเนื้อกินสัตว์สาวาสิ่งต่างๆ พี่น้องครับ ผมบอกแล้ว มากินลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันลองก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็กินกับข้าวเหนียวได้นะครับ เป็นเนื้อหมูทอด แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นเนื้อหมูทอดนะพี่น้อง เบิ่งสีสันไปกินเนาะ เห็ดพี่น้อง เป็นเห็ดนะกินกับข้าวเหนียว เฮ้ย ก็แซ่บนะพี่น้องที่กินแล้วเขาเจ้าสิบ่มีรสจัดรสหยังมากมาย นะครับ น้ำปูน้ำปลาก็สิบ่ได้ใส่เกลือ โดยประมาณแซ่บพี่น้อง มา มาเบิ่งนี่ผมพี่น้อง อาหารเซเว่น เพราะว่า เฮามาเฮ็ดเองวัตถุดิบเฮาบ่ค่อยมีปานใดเฮาก็อาจสิลำบากแหน่ครับพี่น้องเนาะเอาเปิดให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลย นะครับอาหารเจนี่ผัดเห็ดญี่ปุ่นพี่น้อง ชิมเบิ่ง แซ่บพี่น้องแซ่บก็คือผัดกะเพราเนี่ย ครับ นี่ครับผมเอาพี่น้องครับผม จังได๋ก็ ให้รางวัลของ สุขภาพร่างกายเฮาขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับผมค่ำคืนนี้อยู่ดีมีแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ